ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเคลียร์ cache นะครับ หรือล้างไฟล์ขยะนะครับในตัว Windows 11 นะครับ โดยไม่ต้องลงโปรแกรมอะไร เพิ่มเลยนะครับสำหรับวิธีการนะง่ายๆนะครับ วิธีการให้คุณเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เนี่ยที่ปุ่ม Windows เนี่ยคุณเห็นไหมคลิกขวานะ แล้วก็มาที่ Setting นะครับ หรือจะช่อง Search เนี่ย คุณพิมพ์คำว่า Setting ได้เหมือนกันนะครับ นะอันนี้กรณีคุณอาจจะ หาไม่เจอหรือว่าไงนะ คุณก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะ หรือไม่ก็เอาง่ายๆมาที่ตรงนี้คลิกขวานะ แล้วก็มาที่ setting setting เสร็จนะ คุณจะเห็นตัวหน้า setting เนี่ย ที่คำว่า system เนี่ยตัวแรกเลยนะ ให้คุณมาที่คำว่า storage นะ storage เสร็จเดี๋ยวผมจะขยายนะให้ดูง่ายๆนะครับ พอมาที่ storage เสร็จเนี่ยคุณจะเห็นไหมตัวเนี้ย storage management เนี่ยตัวเนี้ยอันนี้คือ Storage Sense ก็คือ มันจะเป็น automatic นะ free up space delete temporary file นะ ก็คือ เขาจะทำงาน automatic นะครับ ตามที่เราจะตั้งค่าไว้ มันสามารถกำหนดค่าได้เหมือนกันนะ ว่าจะให้ล้าง เพิ่มพื้นที่ว่างเนี่ย up space เนี่ย แล้วก็ ลบไอ้ไฟล์ขยะเนี่ย temporary file เนี่ย ได้ ทุกกี่วันอะไรเนี่ย ในที่เนี้ยเนี่ยในตัวเนี้ยพอเข้ามาเนี่ย มันจะมี 1 วันนะ มี never มี 1 วัน ทุก 1 วันเขาจะ ล้างและลบไฟล์ขยะนะ 14 วัน 30 วัน 60 วันอะไรก็ว่ากันไป แต่ค่าเริ่มต้นเขาจะ default ที่ 30 วันนะ คุณอยากเปลี่ยนก็มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นจะไม่พูดถึงมันนะกันนะครับ แล้วก็ กลับมาคราวนี้กลับมาใหม่ที่คำว่า storage นะครับ Storage Sense อ่ะกรณีคุณไม่อยากให้ เขาทำงาน automatic อ่ะ <coughs> ไปลบ cache ลบไอ้ไฟล์ขยะอะไรคุณก็ off ไว้นะครับ ผมส่วนมากผมจะ off ไว้แต่ในที่นี้ผมเปิด ให้คุณดูนะ เพราะผมเวลาล้างไฟล์ขยะผมจะล้างเองนะครับ ผมจะใช้ตัวโปรแกรม CC ล้างเองนะ เพราะว่าบางที ไม่มั่นใจว่าเขาไปล้าง cache อะไรบ้างนะ บางที อย่าง login เข้าบางโปรแกรมมันต้องไปกรอกรหัสใหม่เลยนะ กรอกรหัสใหม่ผมขี้เกียจนะ ผมเลยปิดไปนะ ในที่นี้แล้วแต่คุยกัน คุณอยากจะให้เขาทำงาน automatic คุณก็มา on นะ อยากจะตั้งค่าให้เขาล้างทุกกี่วัน คุณก็มาเปลี่ยนที่ตัวนี้นะ ตัว delete file in my recycle bin นะ if you they have been there for over อะไรเนี่ยทุกๆกี่วันนะ แล้วก็กลับมาที่ตัวนี้กรณีคุณอยากจะล้างเลยอะล้างไฟล์ขยะเลยนะ คุณสามารถเอาเมาส์มาจิ้มที่ตัวนี้ได้นะ คุณจะเห็นไหม install app Document อะไรเนี่ย temporary file other คุณเอาเมาส์มาจิ้มเลยคุณจะเห็นหน้าต่างตัวเนี้ย ในที่เนี้ย ถ้าคุณอยากจะล้างเอาคุณมา refresh ก่อนให้เขาตรวจสอบใหม่ก่อน นะครับตรวจสอบใหม่ พอโอเคแล้วคุณเห็นไหมมันจะมีเรียงมาเลยนะในที่นี้มันจะมีติ๊กถูกหมดเลย อันนี้ให้คุณ พิจารณาอย่าง ถ้วนทีก่อนนะว่าคุณจะลบอะไรและไม่ลบอะไรนะเพราะบางอย่าง ลบไปแล้วนะบางทีคุณต้องไปกรอกรหัสเข้าใหม่นะอะไรเงี้ยอย่างถ้าตัวเนี้ย Windows Update Clean Up นะ ผมไปอ่านในเว็บไซต์ฝรั่งนะกรณีคุณลบนะ คุณใช้ Windows 11 อยู่ใช่ถ้าคุณเนี่ยคุณไปล้างตัว Windows Update Clean Up เนี่ย คุณไปล้างเขานะ เกิดวันหนึ่งคุณอยากจะย้อนไปเป็น Windows 10 นะ การใช้งาน Windows 10 ของคุณอาจจะไม่ราบรื่นนะผม ไปดูในเว็บไซต์ฝรั่งที่เขาเขียนไว้นะผมก็ไม่ทราบว่าไม่ราบรื่นยังไงนะอาจจะไม่ราบรื่นเหมือนเก่าก่อนที่คุณก่อนมาใช้ Windows 11 ก็น่าจะเป็นไปได้นะเขาว่าอย่างนั้นนะ คุณก็ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วก็อย่างอื่นคุณถ้ามัน คุณไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างผมไม่เก่งนะก็แปลเอานะ บางทีมันจะมี เมนูภาษาไทยเหมือนกันนะคุณก็อ่านดูกันหรือไม่คุณก็เอา ตัวมือถือ Google Translate แปลเอานะก็ได้เหมือนกันคุณอ่านให้ดีก่อนนะว่าคุณจะลบและไม่ลบอะไรนะบางอย่างลบไปมันก็จะมีผลนะ คุณก็ต้องอ่านรายละเอียดดูให้ดีก่อนนะ พอคุณพร้อมแล้วก็มาที่คำว่า remove file คลิกเลยนะครับ ตัว Windows 11 นะเขาจะทำการลบ ทุกอย่างให้หมดนะที่คุณติ๊กถูกไว้นะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการเข้ามา ลบไฟล์ขยะนะ temporary file นะในตัว Windows 11 นะแล้วก็ ตัวเข้ามาเปิดปิดตัว 2 เซนแล้วก็บางท่านอาจจะสงสัย clean up recommend clean up นะในที่นี้สามารถมาลบ ไอตัวนี้ได้ clean up ไอตัวพวกนี้นะคุณดูอันไหนที่คุณไม่ใช้คุณก็ มาติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็ clean up ได้มันก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ว่างนะมันเหมือนกับมาลบไอตัว โปรแกรมนะ คุณก็ดูให้ดีก่อนอันไหนที่ไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นก็สามารถลบได้เหมือนกันนะก็จะเพิ่มก็มาที่ตัวนี้เขาจะโชว์หมดเลย โชว์หมดเลยนะคุณก็สามารถมาลบได้ลบก็คือมาคลิกที่จุด3จุดเนี่ยแล้วก็ uninstall นะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะแต่ดูก่อนนะว่าอันไหนมัน สำคัญไม่สำคัญนะอันไหนคุณใช้อยู่คุณก็ไม่ต้องไปลบนะอันไหนที่ไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไรแน่ก็อย่าไปลบเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วก็ถ้าใคร อยากเลี้ยงกาแฟผมก็มันจะมีปุ่ม thank you นะขอบคุณอยู่ใต้คลิปนะก็กดได้เหมือนกันนะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ